สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแซ่บๆกับหมอชนได้กินข้าวครับ ไก่หนึ่งพี่น้องนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกสดเห็นบ่พี่น้อง น้ำจิ้มพริกสด มื้อนี้บ่บ่มีผักพี่น้อง มีใบเดียว <laughs> ใบมะกรูดใบเดียวพี่น้องเอามาโชว์ ก่อนกินแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้หมอชนนำแน่ขอบคุณหลายๆค่ะ ไก่ <laughs> ไก่หนึ่งพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเด้อ จิ้มน้ำจิ้ม อืม แซ่บพี่น้อง พอดี อืม อืม กระดูกแข็งแข็งพี่น้อง อืม บ่แก่บ่อ่อนพอดีพอดีไก่ ว่าเนี่ย วันที่สิบสามเนาะ วันที่สิบสองวันแม่ หมอชวนไปดูแล พี่น้องเพิ่นอยู่ไปดูแลผู้ไข้เพิ่นอยู่ หน้าตาลอำเภอหน้าตาล อยู่บ้านนาอุดม พี่น้องมันก็มาหาหลายอยู่พี่น้อง มาจากต่างประเทศก็มีเนี่ย มาจากเมืองลาว คนเราก็เจ็บปวดแตกต่างกัน บางคนก็ ปวดสะโพกซาขา บางคนก็ไหล่ติดพี่น้องบางคนก็ เป็นกระไสในท้อง เท้าดันในท้องพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากโรคที่ว่าหลายกว่าหมู่ก็คือไหล่ติดพี่น้อง เป็นหยังคือไหล่ติดหลายแถบพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานหนัก ส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดงานแบบว่า กระแทกนะพี่น้องกระแทก พอเฮากระแทกก็กล้ามเนื้อก็เกิดการอักเสบ พออักเสบแล้วเพิ่นก็บ่แก้ไขบ่ได้ เพิ่นก็บ่ได้ประคบบ่ได้หยังนะ บัดนี้มันก็เกิดก่อเกิดพังผืดพี่น้อง มันอักเสบมันก็ก่อเกิดพังผืดบัดนี้ก็ยืดบัดนี้ยกแขนก็บ่ขึ้น ก็แนะนำเพิ่นอยู่ว่า ให้ประคบร้อน ถ้ากล้ามเนื้ออักเสบนี่ก็ ก็ให้เพิ่นอ่าประคบหรือว่าให้เพิ่นบริหาร การไหล่ติดนี่เป็นจั่งใดบัดนี้อาการของเพิ่น ไหล่ติดนี่เอามือไพล่หลังบ่ได้เด้พี่น้องบ่ได้องศาเลย ปลดตะขอสันในก็ได้ <laughs> ได้ให้เอิ้นเอิ้นลูกหรือว่าเอิ้นหมู่มามาปิดให้มาปลดให้นะ เป็นหลายพี่น้อง อ่า เขาจะหลีกเลี่ยงได้บ่โรคตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นถาม ก็ได้อยู่เราบ่ต้องไปเฮ็ดแบบว่า บ่ได้ต้องไปกระแทก บ่ต้องไปกระแทกให้มันอักเสบนะ เพราะว่า เฮ็ดงานแบบท่าเดียวซ้ำซาก บางคนก็เกี่ยวหญ้าก็เกี่ยวอยู่หั้นแหล้ว บ่บ่ยืดกล้ามเนื้อจักเทื่อ พออั่น มันตึงมันก็ อักเสบติล่ะบัดนี้ ก็ให้กายบริหารนำ แล้วก็เฮ็ดงานพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปเฮ็ดหลายเกินกำลัง บางคนเพิ่นว่าโอ้ย นอนก็บ่หลับว่าซั่นปวดแรงหลาย เพิ่นว่า ปวดหรือปวดฟันนี่เด้เพิ่นว่าปวดไผเคยปวดฟันแนว อัน ผู้ไข้นั่นเพิ่นว่าปวดคือปวดฟันแต่อีโตน ปวดฟันมันก็จะปวดยุ่มๆเนาะ ปวดบ่สั่งบ่เซา ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว ต้องแก้ไขจั่งใด ประคบร้อนพี่น้อง ประคบร้อนแล้วก็บริหาร บริหารแขน แล้วก็ งดเฮ็ดงานหนัก จนกว่าอาการ ปวดจะหายเนาะ บางคนปวดก็ ปวดก็บ่งดเฮ็ดงาน ประคบร้อนก็บ่ประคบมันก็เป็นหลายเด้อพี่น้อง ที่หมอชนเห็นเมื่อวานนี่มันเป็นเรื้อรังอะเด้พี่น้อง เรื้อรังแล้ว เราก็ต้องมาฟื้นฟูมันใหม่ ทาน้ำมันนำเด้อ ให้คลายกล้ามเนื้อทาน้ำมัน ถ้ามีหมอนวดอยู่แถวบ้านก็ให้ไปนวดนำแหน่ บางคนนี่ ปวดหลังจนหลังค่อมเลยพี่น้อง หลังจะหลังจะค่อมลงไปเลย เป็นหยังว่าติคือหลังค่อม เพราะว่าเวลาเพิ่นปวดเพิ่นก็ค่อมไว้มันจะเวลายืดขึ้นมันจะปวดนะพี่น้อง มันก็เลยเป็นกล้ามเนื้อก็เลยยืดไปเลยบัดนี้ หมอชนก็นานๆนะมีเทศกาลก็จะได้ไปซอยพี่น้องที่หนึ่ง แต่ว่าก็กลับมาทำงานอยู่ พี่อยู่คลินิกอยู่เมืองนี่ค่ะอยู่บนเฮาพี่ ถ้าให้ตามมารักษาเพิ่นก็ว่ามันอยู่ไกล เพิ่นก็ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นว่า โรคที่เห็นหลายที่สุดก็คือ โรคไหล่ติดพี่น้อง โรคไหล่ติดแล้วก็ ชาชามือนี่ก็หลายอยู่ บางคนเพิ่นว่า โรคอ้วนรักษาได้บ่เพิ่นว่า <laughs> โรคอ้วนนี่ต้องเรื่องอาหารอย่างเดียวพี่น้อง กินหลายมันก็อ้วน แนะนำว่าอ่า ตอนเย็นให้งดแป้ง งดแป้งตอนเย็น เราก็จะบ่อ้วนหลาย เพิ่นมาแต่ ประเทศลาวก็มีเด้พี่น้อง ต่างประเทศนะเพิ่น บอกต่อๆกันนะ เพิ่นฮู้ว่า หมอจะไปเพิ่นก็บอกมาหา ก็ดีใจหลายพี่น้อง ได้ดูแลพี่น้องเฮา สิ่งที่ได้มากก็คือความภูมิใจเนาะน้ำใจ เฮาให้เพิ่น เฮาก็มีเฮาก็มีมีการให้นำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดบุญทางรักรักษาคน ถ้าเฮาบ่มีเงินมีทองก็เฮาก็ใช้แรงรักษาก็ได้บุญคือกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับความรู้สึกของหมอก็ ถ้าเห็นน่ะผู้ไข้เพิ่นยิ้มเพิ่นมีแรงเฮาก็ดีใจ เด้อคันมีโอกาสหมอชนก็จะไปดูแลพี่น้องอีก ทั้งม่วนทั้งเมื่อยพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่ได้อีหลีก็คือความดีใจความภูมิใจ มันเป็นการให้ถือว่าภูมิใจอีหลีพี่น้อง คอไก่แซ่บไปพี่น้อง มีคอลลาเจนอยู่คอ กินคอบำรุงคอ ที่บ้านบ้านสวนของหมอชนนี่จะมีสาว่ายน้ำนำเนาะพี่น้อง แบบหนองน้ำมาเถอะหนองน้ำแบบธรรมชาติ ถ้าผู้ใดปวดหัวเข่า ปวดขาจั่งซี้ ก็ไปตีขาอยู่ในน้ำ เขาเจ้าก็ลงเล่นน้ำ แม้นเราจะว่ายน้ำบ่เป็นเราก็ตีขาอยู่ตรงฝั่งน่ะพี่น้อง เราไปเคลื่อนไหวมันก็ช่วยได้เด้พี่น้อง พวกข้อพวกหยังเรานี่ อืมแซ่บพี่น้อง ขนม ขนมเนี่ยคือก้อนใหญ่พี่น้อง ขนมก้อนบักใหญ่ เพิ่นโรยด้วยน้ำตาล แซ่บอยู่พี่น้องหวานนิดหน่อย ยามเราเมื่อยๆเราก็อยากกินของหวานจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราบ่กินหลาย กินพอประมาณ กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง กินพอดี เราบ่ฝืนเนาะพี่น้องเนาะ เรากินส่ำอิ่ม เหลือเราก็เอาไว้กินเทื่อใหม่ เราบ่ได้ถิ้มเด้พี่น้อง อืม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ